สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กนะคะ วิวเขาล้อมรอบ แล้วก็เห็นน้ำตกเขาน้ำโจนด้วยนะคะ พิกัดแปลงนี้จะอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เนื้อที่ 334 ตารางวานะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ 2.6 ล้านนะคะ เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ตัวที่ดินมีไฟฟ้ามีประปาเข้าถึงมีเพื่อนบ้าน แต่ที่ดินยังไม่ได้ถมนะคะ แต่ถมไม่เยอะนะคะ ประมาณสัก 40-50 เซนนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตัวหน้าแปลงที่ดินจะเห็นน้ำตกเขาน้ำโจนอยู่ตรงนี้นะคะ เส้นอยู่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะคะ หันหน้าออกน้ำตกเนี่ยจะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ตัวหน้าแปลงของเรานะคะ นี่ธงสีชมพูนะคะ ด้านนี้นะคะ นี่จนถึงสีชมพูด้านนี้นะคะ หน้ากว้างอยู่ประมาณ 34 เมตรนะคะ ความยาวนะคะ ความยาวโดยประมาณ 42 เมตรนะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเล 23 เมตรนะคะ ที่ดินยังไม่ถมนะ ถมประมาณสัก 30-40 เซนนะคะ เนี่ยถมเท่าเนินตรงนี้ก็ได้นะคะ เนินตรงถนนเนี่ยค่ะ ได้เลย วิวเขานะคะ ถ้าขึ้นภาพมุมสูงเนี่ยลูกค้าจะเห็นวิวเขาล้อมรอบเลยนะคะ ตรงนี้มีเพื่อนบ้านเยอะเลยนะคะ เนี่ยเพื่อนบ้าน ทำบ้านพักตากอากาศเยอะเลยนะคะเนี่ยเพื่อนบ้านเยอะเลยนะคะ แล้วก็ถนนนะคะ กว้าง 8 เมตรเลย สาธารณประโยชน์กว้าง 8 เมตรนะ นี่วิวตรงนี้นะคะเหมาะมากๆเลย ใครอยากทำบ้านพักตากอากาศนะคะ หรือจะทำเป็น บ้านสวนนะคะ ก็เหมาะเลยบ้านสวนหลังเกษียณนะคะ ถมไม่เยอะนะ วิวเขาแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นวิวเขาใหญ่นะจ๊ะ ตรงนี้นะคะ ระยะใกล้เคียงนะคะ จะเป็นสวนไดโนเสาร์นะคะ สวนไดโนเสาร์เนี่ยจะห่างจากที่ดินของเราประมาณ 800 เมตรนะคะ ลูกค้าพิมพ์ใน Google ก็ได้นะคะ แล้วก็อ่างเก็บน้ำห้วยปือนะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 2 กิโล อบต.เขาพระห่างจากที่ดินของเรา 4 กิโล โรงพยาบาลนะคะ หรือว่าตัวเมืองนครนายกนะคะ ประมาณ 15 กิโลนะคะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 88 กิโลนะจ๊ะ ทวนเนื้อที่อีกทีหนึ่ง 334 ตารางวานะ 2.6 ล้าน เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะโฉนดครุฑแดงนะจ๊ะเหล่งจะพาเดินเข้าไปดูในแปลงที่ดินนะคะ นี่ในแปลงที่ดิน ดูตามธงชมพูไว้นะคะ บรรยากาศตรงนี้บรรยากาศดีนะ นี่บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปนะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเล 23 เมตรนะเนี่ย อันนี้จะเป็นบรรยากาศในแปลงนะ ถ้าเราปลูกบ้านในแปลงนะคะ ยิ่งเทควิวยิ่งสวยนะคะ เวลาถ้าซื้อที่วิวเขาเราอย่าปลูกชิดเขานะคะ เราปลูกให้มันเทควิว ปลูกมาท้ายๆที่นิดนึงนะ เนี่ยลูกค้าก็จะได้บรรยากาศดีๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ เพื่อนบ้านเยอะเลย แล้วก็ข้างๆนะคะ ก็เป็นที่นานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ หากสนใจนะคะ สามารถโทรหาเหล่งนะได้นะคะ โทรที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ